สวัสดีครับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ YouTube ให้ชมกันนะครับ ว่ามันมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆขึ้นมามั่งนะครับ ซึ่งซึ่งมันต่างไปจากของเดิมเอ่อพอสมควรเลยนะ เพราะว่าเอ่อเวลาเราเล่นเนี่ยมันจะรู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยมันกดแล้วมันปุ่มเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเอ่อมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับผมนะครับ นะครับ อันดับแรกเลยนะ อ่ะอย่างเช่นนะครับ เวลาที่เรากดเข้าไปเล่นวิดีโอนะครับผมนะครับเอ่อ ขณะที่เราเล่นอย่างเงี้ยนะครับผมนะครับ อันดับแรกเลยถ้าเรากดแตะที่หน้าจอนะครับเนี่ยนะมันจะเป็นการเร่งนะครับ เดี๋ยวผมขอนอนจอให้ดูแล้วกันนะโอเค ผมจะนอนจอแบบนี้นะครับ มันจะเป็นการคูณสองนะมันจะเล่นคูณสองให้เราโดยอัตโนมัติสังเกตปุ่มข้างบนนะมันจะมี ตัวอักษรขึ้นมาว่าคูณ สองเอ็กซ์ นะครับเนี่ยนะครับ นะครับ ถ้าเราปล่อยก็คือหยุดเล่นนะครับ ซึ่งแต่ก่อนมันไม่มีนะนะครับ ผมแล้วก็ เวลาที่เรากอภาพนะครับ เวลาที่เรากอภาพเราจะเห็นตัวหมุดสีแดงนะ ถ้าเรากอนะครับ เรากดแตะนะแล้วเราดันขึ้นมานะนะครับมันจะเป็นรูปนะครับ เมื่อก่อนไม่มีนะครับ แบบนี้เนาะคือเราสามารถเอ่อ forward หรือว่ากอวิดีโอไปแล้วเราก็จะเห็นรูปนะครับ ที่ที่เราจะกอถึงตรงบริเวณที่เราอยากจะดูอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ นี่นะเห็นไหมคือคือเมื่อก่อนมันไม่มีแบบนี้นะนะครับ นี่ประมาณนี้นะนะครับ แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะที่ผมอันนี้ที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือนไม่เหมือนเวอร์ชันเดิมนะครับ คือ ปกติเนี่ยเวลาที่เราเล่นวิดีโออย่างนี้นะครับ ถ้าเราดึงลงมาเนี่ยนะครับ มันจะมาอยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ แต่อันใหม่เนี่ยครับเวลาเราดึงขึ้นไปเนี่ยนะครับ มันจะขยายหน้าจอครับ ถ้าเราเลื่อนขึ้นนะ ในทางกลับกันนะครับ ถ้ามันอยู่เต็มจอแบบนี้นะ แล้วเราเลื่อนลงนะครับ เนี่ยมันก็จะย่อย่อขนาดของจอให้อัตโนมัติเลยนะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันใช้งานได้สะดวกมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเดี๋ยวอ่าฟังก์ชันอันนี้ก็คือเป็นฟังก์ชันล็อกหน้าจอนะ สมมุติเราดูอยู่นะครับ หรือว่าเราเอ่อฟังเพลงนะครับ โดยที่แต่ก่อนเนี่ยเวลาผมไปวิ่งอะไรเงี้ย เวลาผมกดฟังเพลงเนี่ยคือผมต้องถือโทรศัพท์ตลอด เวลาที่เราเอาใส่กระเป๋าเนี่ย ถ้ามัน dim หน้าจอเมื่อไหร่นะครับ ก็คือมันจะหยุดเล่นใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ย YouTube เขาแก้ขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะมีปุ่มปุ่มหนึ่งนะ กดเข้ามาตรงนี้นะ แล้วมันจะเขียนว่า lock screen ครับ นี่มันจะขึ้นแล้วว่า screen lock นะครับ screen lock อยู่ตรงตรงที่หน้าจอตรงนี้นะครับ แล้วเวลาที่เราจะ unlock นะครับเราก็กด tap ไปทีนึงนะ เนี่ยครับ tap to unlock แค่นี้เองครับ ต่อมาเราจะล็อกอีกรอบนึงกดเข้าไปตรงนี้นะ แล้วก็ lock screen ครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าเราจะจับหน้าจอยังไงเนี่ย มันก็ ไม่มีผลแล้วนะครับผมนะครับ ก็ในกรณีนี้มันจะดีมากเวลาที่เรา เปิดเพลงฟังอยู่นะ แล้วเราไปทำกิจกรรมหรือว่าเราใส่กระเป๋าเนี่ย แล้วเราใส่หูฟังบลูทูธอยู่ หรือว่าจะฟังเพลงอยู่เนี่ยมันก็จะไม่ตัดนะครับผมนะครับ ก็อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ผมโอเคเลยนะ เวลาบางทีเราฟังเพลงหรือว่าเราฟังวิทยากรอธิบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่อยากจะดูหน้าจอเนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันล็อกเพื่อจะฟังแต่เสียงได้นะครับผมนะครับ อย่างเงี้ยผมกดมันก็จะไม่ไม่ไปไหนนะ มันจะขึ้นว่า tap to unlock นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เรากดไปตรง tap to unlock ปุ๊บมันก็จะคลายล็อกให้นะครับผมนะครับ นี่นี่นะครับแล้วก็ฟังก์ชันสุดท้ายนะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะ พอเรากดเข้าไปที่ ตัว setting นะครับ แล้วก็ addition setting นะนะครับ มันจะมีอันนึงเขียนว่า stable volume นะครับ ก็คือระดับเสียงคงที่นะ ก็คือมันจะปรับเสียงให้อัตโนมัติ ประมาณว่าไม่ให้เสียงมันเบาเกินไปหรือว่าดังเกินไปนะครับ ในกรณีที่อย่างเช่นเวลาผมอัดวิดีโออย่างเงี้ย มันจะมีบางช่วงที่ผมห่างไมค์หรือว่าใกล้ไมค์เกินไปเนี่ยเสียงมันก็จะดังใช่ไหมครับไอตัวเนี้ยนะครับฟังก์ชันเนี้ยมันจะทำการปรับให้เสียงคงที่เวลาเราฟังเนี่ยมันก็จะไม่หนวกหูนะครับเนี่ยนะครับที่เพิ่มมานะ ถ้าใครไม่ชอบก็สามารถกดปิดไปได้นะครับนี่นะครับ แต่นี่เดี๋ยวผมเปิดไว้เพราะว่าผมว่ามันโอเคนะที่ผมลองใช้นะครับเนี่ยนะครับ นี่นะครับ อยู่ตรงนี้นะ อยู่ที่ตั้งค่านะครับเดี๋ยวกดให้ดูที อยู่ที่ตั้งค่านะ แล้วก็อ่า additional นะ setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก on ไว้นะครับ stable volume นะนะครับ แค่นี้เองนะครับผมนะครับนะครับครับ แล้วนี่ก็เป็นฟีเจอร์ใหม่ๆที่ YouTube อัปเดตขึ้นมานะครับผมก็เออเอามาอัปเดตให้ชมกันนะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนเนี่ยเอ๊ะสงสัยว่าเอ๊ะมันเขาบอกว่าอัปเดตอัปเดตมันอัปเดตตรงไหนก็ลองมาดูคลิปนี้ได้นะครับผมนะครับก็ลองดูนะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์บ้างนะครับผมยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับไปแล้ว